สวัสดีครับ วันอังคารที่ 16 มกราคม 67 พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรื่องของ Geographic Risk นั้นคงไม่มีอะไรน่าห่วงวิตกไปกว่าของฮามาสกับอิสราเอลที่ยังก่อสงครามกันอยู่ และก็เรื่องของยูเครนกับรัสเซียเช่นเดียวกันจะเข้าสู่เดือนหน้าเป็นครบรอบ 2 ปี ซึ่งเงินที่จะช่วยเหลือยูเครนทั้งฮามอิสราเอลนั้น จากสภาของสหรัฐก็ตกไปเรียบร้อยนะครับ 62,000 ล้านเหรียญสำหรับยูเครนและ 16,000 ล้านเหรียญเพื่อให้อิสราเอลนั้นก่อสงครามต่อไป ซึ่งจะสร้างความสูญเสียให้กับอเมริกามากกว่า นี่คือสิ่งที่ริพับลิกันขัดขวางอยู่ ฉะนั้นและปีนี้มีการเลือกตั้งใน November กำลังเข้าสู่caucus วันนี้ที่ไอโอวาทรัมป์ก็น่าจะเป็นผู้ชนะของริพับลิกันที่จะมาแข่งขันเป็นตัวแทนในสิ้นปีระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งโอกาสนั้น สูสีหรือจะเพลี่ยงพล้ำกันโดยสำหรับโจไบเดนนั้นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งท่ามกลางวิตกกังวล และกันเรื่องของ immigration ของสหรัฐเองที่โจไบเดนทำให้มีอพยพมาเป็น 500,000 ถึง 1 ล้านคนขณะที่ทรัมป์สกัดกั้น ทุกคนยังชอบนโยบายของทรัมป์อยู่ นี่คือภาพรวมของกราฟิกของอเมริกาในการเลือกตั้งสิ้นปีนี้นะครับ แต่ดูไต้หวันที่เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรง และเลือกสภามา ซึ่งสภาแล้วจะมีผลกระทบต่อคณะรัฐบาลของไต้หวันที่ใน ไล่ชิงเต๋อจะเข้ามาในเดือนพฤษภาถึงแม้จะชนะเป็นสมัย3ครับสำหรับ DPP แต่เรื่องสภาวุฒิสภาแล้วแพ้ให้กับก๊กมินตั๋งและก็ TPP ซึ่งจะต้องใช้คะแนนเสียงผ่านงบประมาณนะครับ และการหาเรื่องกับจีนนั้นก็คงไม่ใช่ผ่านง่ายๆ นี่คือภาพผนวก และจะหวังให้อเมริกาเป็นผู้ช่วยเหลือต่อกรต่อไป จะเหมือนกับยูเครนหรือเหมือนกับอิสราเอลหรือไม่ นี่คือชาวไต้หวันจะได้เห็นใน 4 ปีข้างหน้านี้แหละครับ และการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแน่ ฉะนั้นในวิตกกังวลต่างๆ เกิดขึ้นของโลกและนักลงทุน asset allocation ทุกคนแค่ดู แต่จริงๆ สงครามมันจะเกิดจากเรื่องของ chip supply chain มากกว่านะครับสำหรับ AI ธุรกิจและอุตสาหกรรม EV ที่เป็นเริ่มต้นพัฒนาขึ้นอย่างจริงจังๆ ภายในปีนี้ จีนพัฒนาไปเร็วมากนะครับ ตลอด 10 ปี และขาย EV car ปีแล้ว 30 ล้านคัน เพราะได้ประโยชน์แน่ เขาส่งให้กับรัสเซีย ส่งให้กับทั่วที่อเมริกันและยุโรปไปบอยคอตจีนก็ขายหมดเต็มที่เลย นี่คือภาพรวมนะครับ ชัดเจนว่าจากนี้เป็นต้นไป ธุรกิจการแข่งขันสูงระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนั้นชัดเจน โดยจีนเป็นหัวหอกตามไปด้วยทั้งอินเดียและกลุ่มอื่นๆ และแม้แต่รัสเซียในเรื่องของพลังงาน ตลอด 6 เดือนนี้คือพลังงาน sector นี้ยัง trading port กันไป แต่โดยจริงๆ core port จะต้องอยู่ในอุตสาหกรรม sector ทั้ง healthcare ทั้ง financial banking insurance ทุกอย่าง แล้วก็ในรูปของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี AI Century Growth ใหม่ อุตสาหกรรม EV ที่จะเข้ามาทดแทน กลุ่มหุ้นสันดาปในเรื่องของใช้น้ำมันแน่ เพราะในเรื่องของคาร์บอนเครดิตที่เก็บภาษีถึง 40% asset allocation ให้ดีนะครับ ฉะนั้นเลือกกันลงทุนครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะ buy on dip เฟดยังไงต้อง cut ดอกเบี้ยแน่ ยังช้าพฤษภา ยังเร็วที่สุด 70%คาดหวังว่าในเดือนมีนานี้ที่เฟดจะต้องลดดอกเบี้ย เพราะทุกอย่างเข้าอยู่แม้แต่ IMF ยังเชื่อเลยอเมริกาเศรษฐกิจไปอยู่ในเรื่องของมอด soft landing ทั่วโลกครับเศรษฐกิจกำลังถดถอยแม้แต่จีน จีนก็ต้องทุ่มงบประมาณช่วยเหลือในเรื่องของกลุ่ม property ในเรื่องของกลุ่มของ financial banking ที่เป็นล้มอยู่คือแบงก์เงาชัดเจนนะครับ ภาพผนวกจริง ๆ มันคือ property ที่ขยายเติบโต และการตกงานในยุคสมัยใหม่เพราะเศรษฐกิจ slow down ทั่วโลก แม้แต่อเมริกาก็คงเริ่มต้นปีนี้แหละครับ กลับมาดู asset allocation ยังยืนยันว่าสำหรับประเทศไทยนั้น ตลาดหุ้นเป็นสิ่งที่ครึ่ง Q1 ปีแรกปีนี้คงยังไม่มีใครสนใจ เพราะในเรื่องของ earning result ที่จะออกทุกคนเลย overweight ในกลุ่มของเวียดนาม ในกลุ่มของอินโดนีเซีย ในกลุ่มของอินเดีย และ 3 ประเทศหลักที่เป็นพันธมิตรกับ ใต้กับ อเมริกานะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ไต้หวันก็ถูกบีบให้ตั้งรกรากในการภาคผลิตอุตสาหกรรมชิป AI ซึ่งในอีก 3 ปีข้างหน้ากว่าจะเสร็จ แต่อย่าลืมว่าผู้บริโภคใหญ่คือจีน 1,400 ล้านคน 700 ถึง 800 ล้านคน ใช้ธุรกิจ mobile ทุกอย่างทั้งรถยนต์ไฟฟ้า จีนก็เป็นผู้บริโภคใหญ่แหละครับ นี่คือปัญหาหนักของอุตสาหกรรมชิปของ supply chain ที่อเมริกาต้องหันกลับไปและมีประชากรแค่ 380 ล้านคน การจะขายอยู่แค่นั้นยังไงไม่มีทางพอหรอกครับชั้นเนวิเดียถึงได้อยู่ในตลาดมืด ความต้องการของจีนในเรื่องของความมั่นคงทางทหาร และอุตสาหกรรมเรดาร์ทุกอย่างก็ต้องใช้ชั้นสูง ซึ่งสกัดกั้นจริง กะให้ล้าหลัง 7 ปี แต่จีนใช้เวลาแค่ 4 ปีทำให้นาโน 7 ได้ และในอีก 2 ปีข้างหน้านี้กำลังจะทำเป็นนาโน 4 แล้วลงไปเหลือนาโน 3 ที่อเมริกายังไงก็ไม่สามารถสกัดกั้นได้ทุกคนละครับ เชื่อว่า chip maker ทั้งหลายจะถูกจีนเทคโอเวอร์แน่ในการภาคผลิตของทั่วโลก เพราะจีนจะเป็นผู้บริโภคใหญ่สุด นี่คือความ demand supply ต้องการชัดเจน ฉะนั้นเลือกลงทุนนะครับ มาดูตลาดหุ้นไทย คอนโซลใน Q1 นี้ โดยเฉพาะ e a r n i n g จะประกาศทั้ง Banking Sector ต่างๆ และ Real Estate ต่างๆ นั้นจะเห็นชัดเจนว่าเป็นครั้งสุดท้ายของปีที่ผ่านมาคือ 23 และ 24 นี้เศรษฐกิจเติบโตแกร่ง ก็ต้องเป็นเลือกภาคผนวกในการลงทุนแล้วครับ อุตสาหกรรมอะไรที่จะต้องซื้อสะสมแน่นอนครับ Buy on Dip คือกลุ่ม Banking Finance ที่ปล่อยสินเชื่อ และอุตสาหกรรม Chip Supply Chain ก็คือ AI ทั้งหมด และอุตสาหกรรม EV ที่ต้องผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและไทยเป็นฐานผลิตให้กับจีนเป็นหัวหอกในการส่งออกเป็นฮับและอุตสาหกรรม AI Chip Supply Chain เช่นเดียวกัน ฉะนั้น Delta HANA KCE เป็นจังหวะแล้วครับ ซึ่งจีนจะต้อง take over แน่นอน อุตสาหกรรม chip supply แถบอาเซียนทั้งหมดรวมทั้งประเทศไทยด้วย เลือกกันลงทุนหุ้นเหล่านี้นะครับ จะมีโอกาสจัมมาก ๆ ในปีนี้100ถึง200%ในต้นปีปีหน้าเป็นอย่างช้าแน่ ฉันเลือกลงทุนที่ buy on dip ลงมาเถอะครับ เก็บเข้าพอร์ต ในอุตสาหกรรม healthcare นั่นก็คือ trading port อุตสาหกรรม energy ก็ trading port ในครึ่งปีแรกนี้ เพราะ demand ยังสูงในเรื่องของแก๊สเรื่องหน้าหนาว และน้ำมันที่ต้องใช้ที่ over supply อยู่ก็มีการ cut output โดย OPEC นะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะปรับพอร์ต ปรับมุมมองนั้น หรือจะเป็น core port อยู่ใน fixed income ซึ่งดอกเบี้ยยังไงขาลงอาจจะไป trading port ในตรงนั้น ขณะเดียวกัน equity ซึ่งเป็น bull cycle ทุกคนกำลัง pick up ซื้อตลาดหุ้นจีน dip อยู่ใน Q1 ปีนี้แน่นอน และจะหวังจำขึ้นและลงทุนเพราะเขาขายจีนมาถึง 4,000 ล้านเหรียญใน December กับพฤศจินั้น ปีที่แล้วจะเริ่มสะสมหุ้นกลับ เหมือนกับขายหุ้นไทยมาตลอดเกือบ 200,000 ล้านบาทนะครับ ก็ต้อง share buyback กลับแน่นอนใน Q2 เป็นอย่างช้า ซึ่งเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยอยู่แล้ว เป็นจังหวะลดเมื่อไหร่หุ้นก็เป็น bull เลือกให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่า core port ท่านซื้อเข้าไปเถอะครับ Supply Chain Delta HANA KCE กลุ่มของ Healthcare BH กับ BDMS ยังมีโอกาสจำขึ้นให้ consolidate ไป ขณะที่กลุ่ม Tourism นั้นต้องหวังพึ่งจีนอย่างเดียว ก็เป็นจังหวะรอไป แต่โดยภาพรวมทั้ง Consumption Consumer Sector กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรของภาครัฐเท่านั้นเอง เลือกลงทุนครับ Q1 ตลาดหุ้นไทยก็คงทดสอบแล้วครับ 1450 1460 และใน Q2 เงินทุนจะไหลบ่าเข้ามามากโดย overweight China อย่างน้อยไทยก็ได้พ่วงเข้าไปด้วยแน่นอน ก็จะจุดทดสอบ 1,500 ถึง 1,520 จุด ก่อนที่จะครึ่งปีหลังนั้น เงินทุนไหลบ่าเข้ามา Emerging Market มากมาย และทดสอบที่ 1,600 จุด sector ที่ผมกล่าวนั่นแหละครับ จะเป็นคน jumping 50 ถึง 100%เป็นอย่างต่ำๆแน่นอน สวัสดีครับ